พลโทอานุภาพสิริมณฑลโฆษกกองทัพบกเปิดเผยนะคะว่าทางพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์เสนาธิการทหารบกค่ะได้เป็นประธานในการประชุมศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกด้วยระบบทางไกลผ่านจอภาพร่วมกับทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคต่างๆเพื่อเป็นการประเมินสถานการณ์และทำการบูรณาการในการให้ความช่วยเหลือประชาชนตามข้อสั่งการของผู้บัญชาการทหารบกโดยได้มีการเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานบูรณาการการปฏิบัติร่วมกับทางกอรมนจังหวัดส่วนราชการและศูนย์จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่อย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งการเตรียมพร้อมในการรับมือสถานการณ์อุทกภัยตามเส้นทางน้ำหลากในอนาคตรวมถึงจะต้องมีการแจ้งเตือนการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ต้องแจ้งเตือนในทุกช่องทางค่ะซึ่งทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยในส่วนนี้นะคะเขามีการติดตามอย่างต่อเนื่องและเป็นการแก้ไขปัญหาสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ของภาคเหนือให้เป็นไปตามข้อสั่งการของผู้บัญชาการทหารบกและให้มีการประชุมติดตามสถานการณ์ในช่วงเช้าและเย็นจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายสำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ของภาคเหนือทางกองทัพภาคที่สามมีการรายงานค่ะว่ายังคงมีน้ำท่วมในพื้นที่หกจังหวัดด้วยกันได้แก่เชียงรายน่านพะเยาแพร่พิจิตรและเพชรบูรณ์ครอบคลุมในพื้นที่ถึงสามสิบสามอำเภอโดยปัจจุบันค่ะโดยทหารที่รับผิดชอบในแต่ละพื้นที่ก็ร่วมกับทางส่วนราชการจังหวัดเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องได้แก่การนำกระสอบทรายค่ะไปวางเป็นผนังกั้นน้ำมีการกรอกกระสอบทรายเพื่อทำเป็นแนวกั้นน้ำการเคลื่อนย้ายประชาชนและสิ่งของไปยังพื้นที่ปลอดภัยการจัดรถบรรทุกทหารทำการขนย้ายทำการขนส่งประชาชนในพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมขังการแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมกับการประกอบอาหารปรุงสุกโดยใช้รถครัวสนามในการให้บริการกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ